สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันแบดมินตันรอบ 2 ฮ่องกงโอเพ่น 2023 ประเภทหญิงเดี่ยว เมรัชนกอินทนนท์มือ 7 ของโลก จะต้องลงสนามพบกับโกจินเวยมือ 34 ของโลกจากมาเลเซีย แต่ปรากฏว่าเมรัชนกขอถอนตัวจากการแข่งขัน ซึ่งคาดว่ายังมีอาการบาดเจ็บ และหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือ 12 ของโลก ขณะแข่งกับหวังซี่ยี่มือ 11 ของโลกจากจีน หมิวขอถอนตัวจากการแข่งขัน ตอนแข่งเกม 2 เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ประเภทหญิงคู่ กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวรวิดาประจงใจ คู่มืออันดับ 9 ของโลก ชนะลินอิวานากะ กับคิเอะนาคานิชิ คู่มืออันดับ 17 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-1 เกม 21-14 14-21 23-21 กิฟวิวผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับเพอร์รี่ตันกับทีน่ามูราลิธารัน คู่มืออันดับ 10 ของโลกจากมาเลเซีย มูนาเบญญาภากับอันนานันทการเอี่ยมสะอาด คู่มืออันดับ 11 ของโลก ชนะหลุยลกลกกับอึ้งวิงหยุง คู่มือ 43 ของโลกจากฮ่องกง 2-1 เกม 21-12 16-21 21-13 มูนาอันนาผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับมายุมัตสึโมโตะกับวากานะนากาฮาระ คู่มืออันดับ 7 ของโลกจากญี่ปุ่น